สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนารีเล่าเรื่องวันนี้นารีจะนำเสนอนิยายเสียงเรื่องพรานหม่ใจระห่ำภาคสีตอนที่หประพันโดยไตรโศกทิวไพยฝั่งตรงข้ามต้องลมพัดไหววูบเสียงสู้ซาสบายหู อากาศปลอดโปรง่งหายใจได้เต็มอกเต็มท้องบรรยากาศอันแสนสุขสงบตามประสาป่าดงพงไพรพวกกับข้าวกับปลาอาหารที่ไม่จำเป็นต้องหงหากองไฟก่อไว้เพียงเพื่อต้มน้ำชงกาแฟหลังอาหารนั่นเป็นความสุขที่หลังออกมาทำให้คณะเจ้าสวัวและสองคนสนิทแชมชื่นจนลืมเรื่องราวของภารกิจไปชั่วขณะไอวันนั่งปันข้าวเข้าปาก ไม่แตะกับข้าวเลยสักคำแน่ละทุกอากับกิริยาเช่นคนมือลอยของมันยอมเป็นที่สังเกตเห็นและรู้สึกได้ไม่ว่าแกใครก็ตามแต่ไม่มีคนใดเลยจะเอ่ยถามเพราะรู้ว่าไอ้วันคงไม่ตอบตามความจริงทั้งหมดเช่นนั้นแล้วจึงปล่อยเลยตามเลยไม่สักไซไล่เลียงอุปนิสัยของพานรหหมผู้นี้หากอยากพูดมันจะพูดเอง ไม่ต้องให้ใครเสียเวลาเปลืองแรงง้างปากนั่นคือสิ่งที่ทุกคนยกเว้นผ่านหลานคิดซึมเชียวคิดอะไรอยู่ละ่ะคิดถึงอีแตงอ่อนหลานค่าหรือเพียงได้ยินชื่อสาวเจ้าไอ้วันหันขวับทั้งหน้าทั้งหูแดงเรือ่อแต่ก็เพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นทุกอย่างก็กลับมาปกติผ่านหลานถอนใจยาวกล่าวต่อปานรู้ใจเรื่องเมื่อคืนละสิพี่สมอะไรของเองนะ่ะ ใช่ตาไอ้วันตอบเสียงแผ่วแต่ไหนแต่ไรฉันไม่เคยฝันแบบนั้นเลยคันแล้วไอ้วันก็เลิกคิว้วเรากับจะคิดอะไรได้คำพูดของพานหลานที่บอกแกมันเมื่อคืนที่ผ่านมามันลืมไปเสียสนิทประเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะบอกเองแต่ไอ้วันเอ้ยเมื่อครู่ไม่ใช่ความฝันหรอกนะตาเออเออ รู้แล้วรู้แล้วจะบอกเดี๋ยวนี้ละผานหลานว่าย,ยกมือปรามเตือนให้รู้ว่าไม่ต้องทวงเจ้าสัววันชัยบุญท่งและจ่ายยศมองทั้งสองคนกลับไปกลับมาเรื่องเมื่อคืนจะบอกเดี๋ยวนี้นี่มันอะไรกันสองผานต่างวัยมีความลับที่ร่วงรู้กันเพียงลำพังนั้นหรือสิ่งที่เองฝันถึงอ่ะชื่ออะไรนะปีศาตนนั้นสมใช่ไหมนั่นนะไม่ใช่ความฝัน มันกับนางพรายเมียมันมาหาเองที่นี่จริงๆมันขอเข้าเขตบ้านกับข้าก่อนไปปลุกเองนั่นละปลุกตกลงยังไงตกลงคือฉันไม่ได้ฝันจริงๆหรือแล้วทำไมพอตื่นมาแล้วฉันถึงอยู่ในบ้านตาเล่าไอวันตั้งกระทู้สิ่งที่พานหลานบอกย้อนแย้งชวนเวียนหัวก็มันเออพูดยากว่าเอาเป็นว่าด้วยอำนาจอะไรก็แล้วแต่ที่ปีศาจน,นั้นมี มันทำได้ก็แล้วกันแล้วพี่สมจะมาหาฉันอีกได้ไหมขาก็ตอบไม่ได้ว่าไอ้วันเอ้ยมันบอกอะไรเองไว้ก็ให้เชื่อฟังก็แล้วกันแม้จะไม่ใช่มนุษย์แต่ขาก็จับสัมผัสได้ว่ามันรักใครเองดังน้องแท้ๆดังลูกในใจไม่อย่างนั้นไม่ยอมเสี่ยงข้ามเขตมาหาถึงนี่หรอกเองมีพี่ชายที่ดีนะไอ้วันเอ้ยถึงมันจะไม่ใช่คนก็เถอะ เพียงเท่านั้นเองเจ้าสัววันชัยเข้าใจทุกอย่างชัยแต่ไอ้วันคนเดียวที่ปีศาจไอ้สมมหากับตนมันก็เคยมาแต่ข่มขู่เสียขวัญกระเจิงถ้าหากมาหาไอ้วันแล้วมิได้ปรามจนไอ้วันอิดออดไม่มาด้วยแสดงว่าพี่ชายปีศาจของมันไฟเขียวแล้วจังหวะนั้นก็หลังแขนจ่ายยศและบุญทรงซึ่งทั้งคู่ตั้งใจจะถามสายหน้าเป็นเชิงปฏิเสธ และจะเล่าให้ฟังทีหลังเสร็จสิ้นภารกิจเรื่องปากท้องพรานหลานบอกให้ทุกคนพักผ่อนเสียให้เต็มที่ในระหว่างเวลาที่เหลือบ่ายสองตรงจะออกเดินทางอีกครั้งโดยต่อจากนี้จะเป็นเส้นทางสุดโหดหินทางด่านทางเรียบสบายแข้งขาไม่ต้องถามถึงแรงมีเท่าไรเก็บไว้แค่ไหนจะหมดไปกับการปีนป่ายซึ่งเรียกว่า แถบจะเป็นทั้งหมดของการเดินทางจนกว่าจะค่ำซ้ำยังต้องแข่งกับเวลาก่อนหกโมงเย็นหรือก่อนฟ้ามืดทำอย่างไรก็ได้ให้ขึ้นไปถึงลานกว้างของภูเขาด้านหน้าซึ่งแลดูไม่ไกลนักอย่าได้ไว้ใจลูกกระตาตัวเองเชียวนะนายฉันเหล็งดูแล้วหอบเป็นม้าทีเดียวละกว่าจะขึ้นไปถึงไอ้วันบอกก่อนเอนกายลงนอนหนุนยม่มแขนซ้ายกาก่น้าผาก มือขวาไม่ห่างจากปืนเกินคืบเพียงครู่เดียวเท่านั้นได้ถอนหายใจยาวสองสามเฮือกก็มีอันตาเหลือกดีตัวพางแรงสั่นสะเทือนปิศนาที่แม้จะเป็นเพียงน้อยนิดแต่มันก็รู้สึกได้ก่อนที่ใครจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นไอวันจัดการเทน้ำลงกระบอกไม้ไผ่ที่ตัดไว้เป็นแก้ววางลงกับพื้นตรงหน้าซึ่งคเนว่าราบที่สุดแล้วและนั่นเอง เพียงมันเห็นระลอกน้ำในกระบอกมันหันไปร้องเตือนคนอื่นๆเสียงดังลัน่นเร็วนายหาที่หลบก่อนจะเป็นตรงไหนก็ได้เอาที่สูงๆเข้าไว้อะไรไอ้วันจ่ายยศถามเสียงตื่นถึงอย่างนั้นก็เร่งปฏิบัติตามที่ผ่านหนุ่มบอกคนอื่นๆก็เช่นกันมีอะไรบางอย่างกำลังมาพื้นสะเทือนเชียวฉันกลัวว่าจะเป็นช้างนั่นฟังสิฟัง ขาดคําเสียงป่าแตกโครมครามพร้อมเสียงแปลนันเป็นอัตลักษณ์ของเจ้าป่างาขาวก็ลั่นมาจากทางทิศเหนือซึ่งเยื้องกับภูเขาที่ผ่านหลานบอกไว้ว่าจะต้องปีนขึ้นไปตรงนั้นนายพากันขึ้นไปหลบอยู่บนโตกหินนั่นซะให้มันสูงมันใหญ่ยังไงมันก็ทำอะไรพวกนายไม่ได้ถ้าอยู่บนนั้นตาฝากพวกนายทีพาพวกนายขึ้นไปทีเออ ผ่านหลานรับคำทันทีพร้อมวิ่งสุดฝีตีนตรงไปยังโตกหินตอนหนึ่งห่างออกไปไม่ไกลนักแม้มันจะสูงปีนป่ายลำบากแต่ฟังจากเสียงป่าแตกหากทำเต็มที่อย่างไรก็คงขึ้นไปได้ทันไปถึงทั้งดันทั้งดุลให้คณะเจ้าสัวปีนขึ้นโดยไวตนเองจะรังท้ายรอให้ไอวันมาก่อนทว่าเอา้าวไอวันมาเร็วๆสิวะ มัวทำอะไรยุตาขึ้นไปเลยขึ้นไปอยู่กับพวกนายเลยทางนี้ฉันจะจัดการเองพร้อมกันนั้นไอ้วันวิ่งไปอีกทางใช้เท้าเตะกองไฟเสียกระจายหม่อหาตาะไลโป๊ะปิววันส่วนตัวเองเบี่ยงหลบอยู่หลังรากมะเดื่อใหญ่มันใหญ่พอที่จะปิดบังร่างผอมบางของไอ้วันให้พ้นจากสายตาผู้บุกรุกซึ่งพุ่งตะลุยป่าแตกมาจากฝั่งตรงข้าม ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่ว่าอะไรอะไรที่ว่าไม่ธรรมดาเจ้าสัววันชัยถามพร้อมกันนั้นสองมือก็กลุ่มซี่โครงไว้เพราะเหนื่อยจัดอยู่ไม่อยู่พานชราเมื่อปีนขึ้นมาแล้วแลไปชื่นชมไอ้วันตอนนี้พวกตนปลอดภัยแต่พานหนุ่มเลือดร้อนเล่าหน้าห่วงเช่นนั้นแล้วอะไรกันที่บอกว่าไม่ธรรมดาก็พานของท่านเจ้าสัวนั่นละดูสิ ดูที่ที่มันหมอบรอควันไฟบอกชัดเจนว่าเป็นทิศใต้ลมซ้ำมันยังจงใจไม่ดับไฟตามวิสัยพรานเมื่อเจอช้างป่าบุกแล้วมีเวลาพออีกด้วยมันจงใจทิ้งร่องรอยเอาไว้มันจงใจให้เอกโคงช้างนั่นรู้ว่าไม่กี่อึดใจก่อนที่พวกมันจะโผล่มาตรงนั้นมีคนอยู่ที่ไอวันทำแบบนี้คิดได้อย่างเดียวเท่านั้นผ่านหลานหยุดเว้นวักอยู่ครู่หนึ่ง หาใช่คนอื่นตั้งกระทูแต่เพราะต้องกืนน้ำลายเพราะคอแห้งมันตั้งใจจะล้มไอทีบุกตะลุยคมคามคมอันนั่นใจมันได้โว้ยใจมันได้ทางด้านไอ้วันจัดการสับเปลี่ยนกระสุนมือเป็นระวิงเรมิงตัน870แคตติคอนความยาวลำกล้อง18.5นิ้วคืออาวุธคู่กายไอ้วันที่จ่ายยศให้เอามาใช้แทนกระบอกเก่า ปืนใหม่ของไอ้วันกระบอกนี้จ่ายยศจัดการแต่งมาเรียบร้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานปากกระบอกเป็นแบบไซลินเดอร์คือสามารถยิงได้กับกระสุนทุกแบบเรียกว่าจะเป็นการล่าสัตว์หรือป้องกันตัวปืนกระบอกนี้อยู่ในมือของไอ้วันเข้ากันเป็นที่สุดถึงอย่างนั้นเจ้าตัวยังขัดใจอยู่เนืองๆเ,เพราะไม่ชินมือแต่จำใจต้องใช้เพราะจ่ายยศบอกแกมบังคับ ข้ามั่นใจฝีมือเองนะเอวันเห็นกันอยู่แต่ถ้าวันข้างหน้าอันตรายที่เข้ามาทำร้ายเองหรือเจ้าสัวมันไม่ให้เวลาเองหักคอปืนเปลี่ยนกระสุนเล่าเองจะทำยังไงยิงไปนัดหนึ่งเปลี่ยนไม่ทันก็ฟาดเอารึเชื่อข้าเธอเอาไปมันเป็นปืนที่ข้าเคยใช้มาก่อนดีทีเดียวเหมาะกับเองทั้งคนทั้งปืนพยศพอกันขอบใจเลยลุงยศทีนี้ละ่ะง่ายเชียว ให้วันคางระหว่างที่ยัดกระสุนสลับระหว่างลูกโดดหรือเอ g จเก้ามตตะกัวจนครบแนัดไม่ใช่ว่ายัดใส่มั่วมวแต่มันคำนวณเอาไว้ดีแล้วป่าแตกระงมกล้องใกล้เข้ามาเรื่อยๆทุกคนที่อยู่บนโตรกหินซึ่งสูงขึ้นไปจากพื้นราบที่นั่งรวมกันเมื่อครู่ร่วม6กเจเมตรต่างก็ระส่ำระสายหายใจไม่ทั่วท้องยิงได้เห็นตงไม้แหวกเป็นทาง บางต้นล้มคืนเกาะเกี่ยวกันจนเกิดช่องว่างเผยเขาลูกย่อมยๆสีน้ําตาลบ้างดําบ้างหลอดผ่านวูบไหวยิ่งใจเสียไม่ต่ำกว่าสิบตัวกระมังไอ้ช้างโขงนั้นพวกตนอยู่ด้านบนอย่างไรเสียก็ปลอดภัยอย่างที่เจ้าสัววันชัยคิดแต่ไอ้วันนั้นเล่านอกจากไม่ตามมาแล้วยังเอาตัวเข้าล่อเข้าใจอยู่ว่ามันระหำแต่ควรจดจำเอาไว้บ้างว่า คนเราเกิดมาตายได้ครั้งเดียววันพรานวันไอ้วันขึ้นมาก่อนก่อนที่พวกมันจะมาถึงเจ้าสัววันชัยตะโกนเรียกผ่านคู่ใจของตนด้วยความเป็นห่วงสุดแสนจะพันนาทาว่าเจ้าตัวกับทาสัญญาณมือให้เงียบเสียงเสียและทันทีที่ไอ้วันสาวกระโจมปืนความเงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผ่นปกคุมทั่วอนาบริเวณทันทีทางไหนพวกมึงจะโผล่มาทางไหนไอ้วันครางตั้งกระทุถามกับตนเองด้วยเสียงที่ไม่ดังเกินไปกว่าการกระซิบเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะช้างที่ว่าดูท่าจะฉลาดเป็นกฎเสียงตะโกนของเจ้าสัววันชัยเสียงสาวกระโจมมืออันเป็นเอกลักษณ์ของปืนลูกซองแบบปั๊มแอคชั่นทำให้มัน หยุดทำการบุกโจมตีและไอวันเชื่อเหลือเกินว่าเวลานี้ใช่แต่ตัวมันที่กำลังซุ่มช้างบ้าคโครงนั้นเองก็กระทำในกิริยาเดียวกันหลังม่านพึกษาเขียวขจีตอนใดตอนหนึ่งดวงตาเล็กยีของมันคงกรอกไปมาช้าๆมองหาเหยื่อแม้จะไม่รู้ถึงจำนวนศัตรูที่อยู่ที่ซุ่มซ่อนสัมทิตทางลมก็ยังไว้ใจไม่ได้ แต่ไอ้วันกับไร้ซึ่งอาการวันใดๆใจมันนิ่งสนิทดุดผื่นน้ำไร้แรงกระเพื่อมช้างก็ซุ่มคนก็ซุ่มศึกครั้งนี้เปิดหัวด้วยการกดดันทางจิตมิใช่ศาสตร์กระสุนทันทีนั้นเสียงกิ่งไม้หักแว่วมาแบบเบาๆเรากับผู้กระทำมิได้ตั้งใจแต่มันเกิดขึ้นแล้วเสียงเพียงแค่นั้นก็ชี้ชัดให้ไอวันรู้ถึงตำแหน่งหนึ่งในศัตรตูแล้ว มันยิ้มเหี้ยมถอนใจเบาๆอยากจะหัวเราะให้ฝันหักกับความซวยที่ไม่รู้จะบอกซวยยังไงเพราะเสียงที่ว่าดังอยู่ด้านหลังไอ้วันห่างออกไปไม่น่าจะเกินสิบลานี้เองแน่นอนว่าทุกคนที่อยู่บนโตกหินล้วนเห็นชัดเจนว่าห่างจากไอ้วันไปไม่เท่าไรช้างใหญ่ตัวหนึง่งค,อคอ่อยๆเยืออย่างออกมาจากสมถุมพุ่มไม้กิริยาของมัน ผิดแผกไปจากช้างป่าทั่วไปเมื่อเห็นศัตรูปกติจะต้องเหยาวใส่ไม่ก็ม้วนงวงหูพับไปด้านหลังส่งเสียงแป่นลากยาวเป็นการข่มขู่และพุ่งเข้าโจมตีแต่ไอ้ช้างตัวนี้ช้างใหญ่งาสองข้างยาวร่วมเมศเซจตัวนี้กับต่างออกไปมันค่อยๆย่องเข้าหาเหยื่อปานเสือปานสางผ่านลานคิดไปแล้วว่าไอ้วันคงไม่รู้ตัว ตวัดลูกซองผู้ใหญ่บ้านเล็งลงมาทันทีแต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อคนด้านล่างส่งสัญญาณว่าอย่ายิงเลยสิพนันรออะไรไประเดี๋ยวไอ้วันก็ขี่แตกตายไม่รู้ตัวเท่านั้นไม่หรอกพานหลานว่าลดปืนลงมันรู้ตัวแล้วมันเพิ่งบอกฉันหยกๆยกเมื่อครู่นี้เองยังไงจ่ายยศตั้งกระทุฟังสิเงียบทุกคนเงียบ เงียหูฟังสิ่งที่ผานหลานพูดถึงเสียงเล็กแหลมคล้ายว่าจะเป็นกระลลกหรือหนูก็มีทราบแววแผ่วๆมาจากด้านล่างและเมื่อทุกคนมองไปที่ไอวันอีกครั้งพบว่าต้นตอก็คือผาน,นุ่มใจเกินร้อยด้านล่างนั่นเองที่เป็นผู้เรียนเสียงไม่เท่านั้นไอวันยังกระดิกนิ้วชี้ขวาเหมือนจะให้มองไปยังทิศท,ที่ต้องการ และแล้วทุกสายตาก็ต่างเบิกกว้างตะลึงตะลานขนคิงลุกเป็นเช่นไรสถานการณ์ตอนนั้นใช้ได้ดีที่สุดอีกฝ้าของมะเดื่อใหญ่ซึ่งเหลี่ยมมุมบดบังจนไอ้วันมองไม่เห็นช้างป่าสามตัวย่องออกมาจากพุ่มไม้ช้าและดูท่าจะยังมีอีกไอ้วันสรงสายตาเอียงหน้าถามผานล้านว่ามีเท่าไหร่ผานลานยกมือขึ้นตอบโดยไว คราแรกชูสามนิ้วและเพิ่มเป็นสี่นิ้วหานิ้วตามลำดับแบบนั้นไอ้วันถึงกับกืนน้ำลายฝืดคออยากคิ้วหลิวตาว่าไอสี่ห้าตัวนั้นให้คนข้างบนจัดการกันไปก่อนส่วนตัวไอ้วันจะเล่นไอ้ช้างข้างหลังที่ย่องเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นสาบโคลเจือตามลมแล้วเวลานี้ในที่สุด เสียงเจ้าพยางาคู่แผล้องจนแสบแก้วหูเป็นจังหวะเดียวกันกันกบที่ไอวันพลิกตัวนอนงายนิ้วชี้ขวารั้งไกเรมิงตัน870ทําทำงานตามที่นายใหม่สั่งไม่มีติดขัดด้วยองศาที่เป็นมุมเสยผนวกกับช้างเจ้าเล์มวนงวงแหงนหน้าร้องประกาศสักดา ลูกสลักหรือลูกโดดซึ่งเป็นปอกแรกในรังเพิงเจาะเข้ากลางระหว่างกรามอันใหญ่โตของมันทันทีอานุภาพลูกสองแต่งส้ำอย่างแรงขับที่ยิงในระหว่างเพียงสองสเมตรทุกคนบนโตกหินเห็นชัดถนัดตารอยบุ๋มกลางกระบาลคดชสารตัวนั้นทะลุเปิดเป็นรูขนาดลูกปิงปองเนื้อหนังเศษกระดูกบนสมองและเลือดกระจายขึ้นดูไม่น่าชม พร้อมๆกับเสียงโครมสนันเพราะเจ้าตัวสิ้นใจทันทีไอวันล้มช้างใหญ่ที่ย่องตอดไม้เอางาเสียบมันจากข้างหลังได้ในนัดเดียวสิ่งที่มันทำต้องพึ่งทุกอย่างไหวพริบป,ปฏิกิริยาตอบโต้การยิงอันแม่นยำใจกล้าบ้าบินและที่มันสามารถทำได้โดยไม่พลาดจนตนเองตายคงต้องถามว่าแขวนพระอะไรถึงได้ดวงดีปานนั้น เสียงปืนจากสามมือสังหารบนโตกหินก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันผ่านหลานส่งกระสุนเจาะเข้าคมับไอตัวหน้าสุดจนสุดหน้าควา่ำงาค้ำดินจ่ายยศได้เป่าที่แสนจะเอื้ออำนวยสัตว์สัตว์โป่งเหนือโคนงวงขึ้นไปหนึ่งฝ่ามือช้างเจ้ากรรมสะดุ้งวาบล้มตะแคงขาสันระริกเช่นกันสำหรับบุญทรงเรียกว่าแต้มดีสุด ลูกสองแฝดในมือสังหารภายเจ้าเล่ไปอีกตัวลำกล้องซ้ายเจาะเข้าที่ลูกตาเล็กหยีจนมันผ่าตามด้วยลำกล้องขวาปล่อยกระสุนซ้าเข้าจุดเดิมจนมันสิ้นลิตหนึ่งคนต่อหนึ่งตัวคือสถานการณ์อันน่าตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้นแต่นั่นเป็นเพียงชนวนสงครามเพื่อนสี่ตัวตายไปที่เหลืออีกไม่รู้เท่าไรจึงแหกป่าออกมา สองในจํานวน3-4-5ี่หที่ทยอยออกมาเรื่อยๆพุ่งชนโตกหินเรากับมันพยายามทําให้พังคืนลงมาให้ได้และดูว่าถ้าหากยังเป็นเช่นนี้ต้องสำเร็จแน่มุมยิงสําหรับคนข้างบนไม่มีเพราะเงื้อมหินบดบังเห็นเพียงบั้นท้ายและปลายหางจัดการตัวอื่นก่อนเลยไอ้สองตัวนั้นฉันเล่นมันเองไอ้วันตะโกนลั่นลูกพวดยืนจังก้า เล็งและยิงในเซี่ยววิกระสุนลูกก้าวเกาะกลุ่มพุ่งเข้าทะลวงข้างโคนหางไอ้ตัวซ้ายมันแผดเสียงร้องลัน่นหันกลับมาพร้อมกันสองตัวแน่ละปอกต่อไปในรังเพลิงเป็นลูกโดดไอ้วันจำได้แม่นสัตว์เปรียงเข้ากลางเนินน้ำเต้าไอตัวขวา และซ้ำไอ้ตัวซ้ายซึ่งเจ็บอยู่ก่อนแล้วด้วยลูกก้าวในจุดเดียวกันในเวลาเพียงนาทีเศษไอ้วันทําแต้มทิ้งห่างเก็บช้างไปสามตัวแล้วไอวันระวังพาหลานตะโกนเตือนดังลั่นเมื่อเห็นว่ามีหนึ่งในโขงช้างที่แตกแหกขบวนวิ่งตรงไปทางพานหนุ่มด้านล่างช้าไปสำหรับการวิ่งหนี ช้าไปที่จะเอียงตัวหลบงวงอันหนาและใหญ่โอบรัดร่างไอ้วันชูขึ้นพร้อมเตียมเหวียงลงพื้นพร้อมๆกับปากกระบอกปืนในมือจี้เข้ากลางวางตาความยาวของปืนและพันธนาการจากงวงเป็นอุปสรรคจำต้องเปลี่ยนวิธีถือผ่านท้ายชี้ขึ้นฟ้าทำมุมเฉียงเบี่ยงไปด้านขวาเล็กน้อยตัวปืนพาดไหลนิ้วโป้งขวาใช้เหนียวไก มือซ้ายกำกระโจงดังกำด้ามเสียมปืนแผดลั่นสองนัดซ้อนจนแทบจะเป็นเสียงเดียวหนึ่งจากเรมิงตัน870ของไอ้วันกับท่ายิงอันแสนประหลาดอีกหนึ่งจากพานล้านที่ส่งกระสุนตัดก้านคอได้แม่นราวกับจับวางเพราะมันหันข้างให้พอดีไอ้วันรอดคดชสารสิ้นลมลม้มโครม ตัวนี้เป็นของขาโว้ยผ่านหลานตะโกนหยอกเสียงดังกล้องดังคนบ้าไม่ตัวนี้ฉันยิงได้ไอ้วันเองก็เถียงกับเช่นคนบ้าไม่ต่างกันการสังหารเหล่าคชสารอย่างบ้าคลั่งของมนุษย์ตัวจ้อยเล่นเอาคนอื่นๆสำเนียกได้ว่าคืนยังอยู่ต่อคงไม่รอดหมวนหัวหมวนหางกลับไปทางเดิมที่ฝ่าออกมาหนีสุดชีวิตมนุษย์พวกนี้เล่นด้วยได้ไม่ง่าย เพื่อนที่นอนตายอยู่เป็นหลักฐานได้อย่างดีคราวนี้ขอฉันบ้างเถอะเจ้าสัววันชัยคำรามลั่นเพราะอัดอันได้แต่ยืนมองคนอื่นทำคะแนนตวัดปืนเล็งผ่านศูนย์กลางเปิดด้วยความประนีตสินเสียงปืนไอ้ตัวรังท้ายสุดหวบกระสุนเจาะเข้าหลังหูขวาทะลุตาซ้ายตายสนิท ศึกเรียกน้ำย่อยครั้งนี้ทุกคนมีแต้มติดตัวกันทั่วนหน้าป่าแตกโครมครามห่างออกไปทุกทีทุกทีเวลานี้สถานการณ์แม้จะดูสงบลงแล้วแต่ในอกของแต่ละคนกับลั่นโครมครามเลือดในกายสูบฉีดจนหัวใจแทบระเบิดการถูกโขงช้างบุกโจมตีชนิดแบบตั้งตัวไม่ติดและโต้กลับจนมันแตกพายทิ้งซากเพื่อนรวมโขงไว้แปดตัว มันเกินกว่าที่มนุษย์คนใดคนหนึ่งจะสงบลงได้โดยง่ายไอ้วันเร่งปีนป่ายขึ้นมารวมกับทุกคนบนโตกหินอย่างไรมันก็เป็นคนมีเลือดมีเนื้อความกลัวตายย่อมมีไม่ต่างกันทว่าที่พานหนุ่มผู้นี้กระทำไปเมื่อครู่นั้นเรียกได้ว่าสร้างความตื่นตะลึงให้แก่คนอื่นๆไม่น้อยทีเดียวคิดได้ยังไงวะยิงท่านั้น ไม่ไดีคิดไอ้วันตอบสุดตัวนั่งลงหอบหายใจทีมือมันไปเองคำตอบซื่อๆของผานหนุ่มที่เพึ่งตะโกนอย่างบ้าคลัง่งซ้ำอย่างสังหารช้างสี่ตัวเล่นเอาผานหลานผู้ตังกระทูและคนอื่นๆและสบตากันไม่เชื่อหูตัวเองคำว่าทำแบบไม่คิดส่งผลให้ผู้คนถึงแก่ความชิบหายมาแล้วนักต่อน,นักเพึ่งจะมีวันนี้นี่เอง ที่คำคำนั้นเปลี่ยนบริบทไอวันทําโดยไม่ทันคิดแต่มันกับรอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์จ่ายยศมองมันด้วยความทึ่งนึกย้อนไปหากเป็นตนเล่าจะแก้ไขอย่างไรในเมื่อต้องตกอยู่กลางโขงช้างนับสิบมีเพียงมะเดื่อใหญ่ต้นเดียวเป็นที่กำบังแต่ที่น่าสงสัยและจำเป็นต้องหาเหตุผลมาหาักล้างคือพฤติกรรมของโข,ง,ขงช้างพวกนั้น มองจากจุดที่ยืนอยู่เห็นได้ชัดเลยว่าพวกมันตะลุยป่ามาไกลไม่ต่ำกว่ากิโลเศตเป็นไปได้หรือที่ระยะทางห่างขนาดนั้นช้างป่าจะพากันโจมตีมนุษย์เพราะเข้าใจว่าลวงล้ําอาณาเขตของมันแน่ละมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนทางด้านคณะของสสกมลซึ่งเดินทางตามแผนที่ต่างก็สะดุ้งยง เมื่อได้ยินเสียงปืนแผดลั่นมาจากที่ไกลๆฟังดูราวกับเกิดสงครามไอ้พวกเจ้าสัวน้าโง่มันคงโดนเข้าแล้วกระมังเสียงปืนลั่นระงมขนาดนั้นจะมีเหลือรอดอยู่สักกี่คนเชียวนั่นคือสิ่งที่สอสอกระมนลคิดมาทำอะไรที่นี่หรือท่านสอสอพันก็ต้องสะดุ้งโยงกันทั้งคณะเมื่อจู่ๆพุ่มสาบเสือสูงเทียมหัวด้านหน้าไหวยวบ ใครคนหนึ่งก้าวออกมาพร้อมเอ่ยทักด้วยความเป็นกันเองสอสกระมวลยิ้มกว้างทันทีเมื่อเห็นบุคคลตรงหน้าคือใครผานทูลสวัสดีท่านสสพากันมาเสี้ยไกลเชวนะฮึมอยากได้พระพุทธรูปนันกับสมบัติมากมายที่อยู่ในนั้นล่ะสิผานชรานามว่าผานทูลถามรอยยิ้มบนใบหน้า เล่นเอาสีจากทาหารเลวขนลุกโดยไม่มีสาเหตุไปกันเองถ้าจะลำบากฉันนำทางให้เอาไหมละ่ะดีเลยสิเอาเลยพาไปเลยได้สมบัติมาฉันจะให้ส่วนแบ่งจนพานไม่ต้องเข้าป่าไปทั้งชีวิตทีเดียวสสกมลบอกด้วยอาการลิงโลดยิ้มร่าเทว่ากับต้องยิ้มค้างเมื่ออีกฝ่ายตอบกลับเสียงเรียบเยอะเยือกเย็นพิกลซ้ำรูปประโยก ยังฟังดูน่าสงสัยเป็นที่สุดไม่จำเป็นรอกส่วนแบ่งนนะ่ะเงินตาข่าวป่าอาหารไม่จำเป็นสำหรับผ่านทูนผู้นี้อีกต่อไปแล้วและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องผ่านหม่ใจละหำภาคสีตอนที่หอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube นารีเล่าเรื่องและแฟนเพจ Facebook นารีเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ